ภูมิแผ่นดิน
จับ จับได้
ภูมิพล
อ่า อันนี้วางไว้ก่อนเลย
มหา
วันนี้วันเกิดครับ
สาธุสาธุวันเกิดตัวเล็ก นะวัน
ครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะภูมิ
น้องภูมิครับ
น้องภูมิ
อ่า
ยืนควมคุณยืน
ยืน ยืนด้วย
หนูอะไรยืน
คุณแม่พาน้องยืนก็ได้ครับ
อะไรมาอะไร
ยืนนะนี่ อ่า
มีคุก
อ่า
มีตัวสีเข็ดด้วย สีเขียว ผมก็เป็นพี่น้องกันจริงๆตัวเดียวกัน
อ่า เห็นไหมอืม อืม อืม โอเค หมุนด้วย เดี๋ยว
ใช่แล้ว
มา
ฮัลโหล
เดี๋ยวครับ
สาธุสาธุวันนี้น้องภูมิ นามสกุล
พานุมนวา
พานุมนวาทีได้มาทำบุญตักบาตรน้องภูมิกับคุณพ่อ
ค่ะ สาธุด้วยครับ
กับคุณแม่คุณพ่อ
นั่งสวย
ทรัพย์ทวี
ทรัพย์ทวี
ภานุมนวา
พานุ
มนวา
มนวาทีพร้อมด้วยคุณแม่อิงปอง มาในโอกาสที่วันเกิดของตัวเล็กน้องภูมิครบรอบ
ๆ4 ขวบค่ะ
4 ขวบแล้วมาทำบุญวันเกิดมาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาน้องภูมิ อายุครบรอบ4 ขวบก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยม ตัวเล็กพอมีคุณพ่อคุณแม่นะจาก4 ขวบก็เพิ่มไปเป็น9 ขวบเป็น 50เป็น70เป็น90เป็น100ปีพอดีนะ ก็ตั้งใจเรียนนะเรียนซื้อเก่งๆให้ได้ปริญญาตรีให้ได้ปริญญาโทให้ได้ถึงด็อกเตอร์นะภูมิแผ่นดินนะคำคูณคำคูณวันนี้ตั้งใจมาประจำเลยตักบาตรประจำที่อยู่ในท้องก็คุณแม่ก็พาตักบาตรด้วยวันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรในโอกาสครบรอบ4 ขวบขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิดเด็กดีนะครับ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปมีวสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภ วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังตุ๊กตาตุ๊กตา